เดียมนะครับมาชมการสดการแข่งขันฟุตซอลหญิงชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนะครับ
ที่2นะครับของทีมชาติไทยครับไปดู5คนแรกเลยครับผู้รักษาประตู5คนแรกเนี่ยยังยึดเอา เหมือนเดิมจากเกมแรกเลยนะครับ
กฤษดาสัจกุลนะครับผู้จัดการทีมฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยแล้วก็โค้ชโอคุณธนาธรสันทนาประสิทธิ์ครับ นี่ครับแฟนๆ
นัดที่2เนี่ยแพ้บาเรน5-9เริ่มเกมครับ
อยู่แรกอิรักนะครับชุดสีขาวล้วน เสาวภาให้มาทางซ้ายแล้วเปิดกลับมาเสาวภา 1-0 ครับ ที่ไทยโอ้ได้ประตูขึ้นนำเดี๋ยวต้องดูว่าสุดท้ายนี่ จะเป็นแสงระวีหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้ไทยนำแล้วครับ 1-0
ดูอีกครั้งครับบอลให้มาตรงนี้เป็นเสาวภาครับ บอลฉลับมาถึงแสงระวีแล้ว จังหวะสุดท้าย ดูอีกครั้งครับเหมือนจะเป็นโอนโกด้วยนะครับเนี่ย ดูอีกครั้งครับ นี่ครับเป็นโอนโกครับ
จังหวะสวนของอิรัก ลุยขึ้นมาครับลูกนี้ ไอรีนจ่ายมาเอาดักมาได้สุดท้ายได้กดแล้วตีเสมอครับโอ้โห ลูกยิงของ เอลาฟนี่ครับชาริฟตีเสมอให้กับอิรักแล้วครับ
โอ้ตีเสมอโอกาสน้อยมากครับอิรักแต่ว่าขึ้นมานี่ชัวร์เลยครับ ดูอีกครั้งครับเนี่ยลากขึ้นมาของดิรินให้มาแล้วปั๊มตรงนี้ชนะทางเพชรดาวมาได้ครับอาริยาจะเข้ามาขวางก็ไม่ทันแล้วครับเสียบเสาแรกเข้าไปครับ โอ้ยิงดีมากครับเอลาฟชาริฟ นี่ครับดูอีกครั้งครับปั๊มไม่อยู่แล้วเสาแรกเรียดเข้าไปเลย
9นี่อันตราย ไทยออกบอลเร็วมาที่ดาริกา ดาริกาให้ทางขวาดักทางบนเปิดซ้ายแล้วยิงซ้ำอีกทีได้ครับเป็นดาริกาเพียรไพรุณครับที่ไทยนำ 2-1
โอ้แล้วเป็นประตูที่3ใน รายการนี้แหละครับของดาริกาได้บ้างครับให้มาณัฐมนย้อนแล้วเตะจังหวะแรกของเจจิราเนี่ยเหมือนจะวืดด้วยนะครับก็ยังดีที่บอลเนี่ยมาเข้าทางดาริกาซ้ำดาบ2เนี่ยก็โล่งๆแบบนี้ไม่พลาดครับนี่ครับโชคดีที่บอลเนี่ยไปโดนขาแล้วมาเข้าทางพอดี
เป็นกับราลิดา ราลิดาให้ทางซ้ายเสาวภา เสาวภาให้เพชรดาวเปิดไปติดแล้วยังได้อยู่ครับทีมไทยอาริยาล้อขวาช็อตขาดแล้วได้ประตูครับโอ้โห ลูกนี้ไทยนำ 3-1 จากอาริยาแซ่เตินครับ
โอ้โหเนี่ยครับโอ้ทีเด็ดจริงๆครับอารยาแซ่เติน มุมมันแบบโอ้มันน้อยสุดๆเลยครับยิงเข้าไปได้ยังไงครับเนี่ย ดูอีกครั้งครับ เพชรดาวขวางฉลับแล้วลาลิดาให้มาอารยาดูครับมุมแคบมากครับชนคานแล้ว โอ้เข้าประตูไปเลยครับ มีนักเตะที่น่าจับตามองที่สุดของทีมชาติไทยในเวลานี้ครับอาริยาในวัย 18 ปีดูแกยิงครับ โอ้โห นี่ลูกยิง นึกถึงสุภวุฒิสมัยพีคๆเลยครับยิงมุมแคบแบบนี้ครับทางดีริน แล้วมาแล้วครับเอาจนได้ภาพตัดมาที่แพรพลอยหัวใจเพชรครับ4-1ครับนาที 30 ทีมชาติไทยเอาจนได้ครับครึ่งหลังครับ เนี่ยครับ นวดอยู่นานมากครับครึ่งหลัง เดี๋ยวรอดูภาพช้าครับเนี่ยครับ เตะมุมนะครับ หทัยชนก จ่ายแล้วแพรพลอยโอ้โหเต็มๆเลยครับลูกนี้ยิงดีมากครับแพรพลอยหัวใจเพชรยิง2เกมติดได้เหมือนกันครับแพรพลอย
มาดาริกาบอลลงให้อาริยา อาริยากลับมาที่เจจีราให้อาริยาทำชิงอาริยาซาเติร์ดหักมาดัตทามนยิงติดเซฟซ้ำอีกทีได้ครับเป็นเจจีราบุภาครับไทยนำ5-1
โอ้เซตกันถือว่าเนียนตาเลยครับ เที่ยวนี้เป็นเจนจิราบุภารายงานตัวยิงบ้างครับดูเซตกันโอ้โหเนียนมากครับลูกนี้อาริยาย้อนณัฐมนต์ยิงติดแล้วมาเข้าทางพอดีครับเจนจิราโล่งๆไม่พลาดครับดูอีกครั้งครับ 1-2 มาป้ายเสา2 8แล้วนี่ครับ บอลมันเป็นใจด้วยครับ แล้วก็ยิง2เกมติดนะครับเจนจิราบุภาครับ
อาวานจะไปทีนึงก็ไม่ได้ หนึ่งฤทัยขว้างยาวมาหน้าประตูจับแล้วยิงเจจีราเข้าไปครับ6-1จากเจจีราบุภา
โอ้โห นิ่มๆเลยครับ เจ้าบีครับเจนจิราบุภาลุ้นแฮตทริกแล้วครับเกมนี้2นัดเนี่ยกดไป3ประตูนะครับตอนนี้ ดูจังหวะออกบอลของหนึ่งฤทัยแม่นมากครับหยอดลงมาขวาจับแล้วซ้ายยิงโอ้โหเนียนมากครับลูกนี้ perfect เลยครับ ทั้งคนให้แล้วก็คนยิงครับเนี่ยดูครับขว้างนี่ลงพอดีเป๊ะครับเกี่ยวขวาแล้วซ้าย ยกข้าม แบบนิ่มๆเลยครับ ดูอีกครั้งครับ นี่ครับจับแล้วยกโอ้โหสุดยอดครับลูกนี้
จ่ายขนาดเส้นบอลเร็วอาริยาแซ่เตินหนีมาได้จ่ายต่อทางขวาแล้วได้ประตูครับเรียบร้อยครับเป็นลลิดาฉิมพบุตรนะครับไทยนำ 7-1
โอ้โหมาบวกอีกลูกนี่ก็ได้รายงานตัวยิงบ้างครับเจ้าเนยลลิดาชิมพบุตรเป็น7-1แล้วครับ ส่งท้ายอีก1เม็ดครับทีมไทย นาที 39ดูอีกครั้งครับให้มาแล้วนี่ครับโดนเบียดแล้วขืนอยู่ครับอาริยา แล้วมาให้กับดาริกาโอ้จ่ายถวายพาเลยครับดาริกาเพียรไพรุณให้กับลลิดา นี่ครับไม่ล้มครับอาริยาแล้วนี่ครับจ่ายให้กับ ดาริกาป้ายจังหวะเดียวแม่นเลยครับเพลงนี้
หรือไทยสรหงคว้างมาแล้วก็โอ้โห จบไปก่อนนะครับ ฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยเอาชนะอิรักไป7-1นะครับก็เก็บเพิ่มอีก3คะแนนตอนนี้มี6คะแนนเต็มจาก2นัดนะครับ